ครับสวัสดีพี่ๆนะฮะกลางวันนี้นะครับมาขออ่าอัปเดตนะครับนะเป็นพระผงขุนแผนรุ่นแรกพระอาจารย์ดิเรกนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับวันนี้นะครับขอคัดพิเศษนะฮะรายการเด็ดๆรายการบนๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหน่อยนะครับสำหรับ อี พี กลางวันนี้นะครับเดี๋ยวมาลองรับชมไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้มีมาให้ทั้งหมดนะครับประมาณสิบห้ารายการนะครับเดี๋ยวมาลองลองรับชมไปพร้อมๆกันนะครับพี่ชาย หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะฮะเรามาลุย รายการ ที่หนึ่งกันเลยครับ รายการที่หนึ่งครับขอมาเป็นรายการนี้พี่ชายนะฮะรายหนึ่งรายการยอดนิยมฮะ รายการนี้นะครับเลข code number หมายเลขสี่สิบเอ็ดรายการนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อหินพระธาตุนะฮะ เนื้อหินพระธาตุนะครับเป็นรายการยอดนิยมอีกหนึ่งรายการรายการ top ๆนะฮะ นี่ฮะเนื้อหินพระธาตุนะครับรายการนี้แบ่งปันอยู่พี่ๆที่สามร้อยนะครับองค์นี้ผมขอแบ่งให้ที่สามร้อยบาทนะครับเนื้อหินพระธาตุนะพี่นะครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองครับ รายการที่สองนะครับเป็นเนื้อหินเรืองแสงนะครับรายการที่สองเป็นเนื้อหินเรืองแสงฮะ นะครับมีสององค์นะครับเนื้อหินเรืองแสงนะครับเป็นหินแกะสลักนะครับออกมาเป็นหินเรืองแสงนะครับมีอยู่สององค์นะพี่นะรายการที่สองจะเลข code number หมายเลขสามฮะรายการที่สองเลข code number หมายเลขสามฮะส่วนรายการที่สามนะครับจะเลข code number สามสิบเก้านะครับรายการที่สามเลข code number สามสิบเก้านะครับ นี่ฮะมีมาสองรายการนะพี่ๆนะครับลองเลือกชมดูนะครับรายการนี้นะฮะองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้เป็นเนื้อหินเรืองแสงครับรายการบน หนึ่งสิบจุดหนึ่ง นะพี่รายการบนนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับ มาครับรายการที่สี่นะครับรายการที่สี่นี่ฮะโอ้โหนะอีกหนึ่งรายการสวยๆครับรายการที่สี่รายการนี้เป็นเนื้อหินเขียวฮะนี่เนื้อหินเขียวนะพี่นะ นะฮะหินเขียว สวยๆเลยพี่ชายรายการนี้ครับเนื้อหินเขียว นี่ฮะ รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะพี่นะสามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับ นี่ฮะเลข code number หมายเลขสองสามครับรายการนี้นะโอ้ต้องไปแกะสลักนะฮะ นี่ฮะต้องไปเจียต้องแกะสลัก ซี เอ็น ซี นะครับนะยากนะพี่นะ และสวยด้วยเป็นรายงานหินนะครับ นี่ฮะ รายการที่สี่ ต่อมารายการที่ห้าครับรายการที่ห้านี่ครับเป็น รายการที่ห้ากับรายการที่หกจะเป็นเนื้อไม้ตะเคียนกลายเป็นหินนะครับรายการที่ห้ากับรายการที่หกจะเป็นเนื้อไม้ตะเคียนกลายเป็นหินนะครับนี่ฮะ เนื้อไม้ตะเคียนกลายเป็นหินนะครับเนื้อไม้ตะเคียนกลายเป็นหินนะครับผมขอที่องค์ละสองร้อยบาท นะครับเนื้อไม้ตะเคียนกลายเป็นหินน้องขอที่องค์ละสองร้อยบาทเลข code number ห้าสิบกับเลข code number หมายเลขสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบแปดหรือสี่สิบสามนะครับเนี่ย มีอยู่สององค์นะพี่นะนี่ฮะ องค์ที่ห้าองค์ที่หกนะครับเนื้อไม้ตะเคียนกลายเป็นหินนะครับ นี่ฮะลองเลือกดูนะครับแต่ละองค์สวยๆทั้งนั้นพี่ชายนะครับรายการที่ห้ากับหกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดกับแปดนะครับรายการที่เจ็ดกับแปดนี่ฮะ รายการที่เจ็ดกับแปดจะเป็นเนื้อโลหะนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับเป็นเนื้อโลหะเป็นรายการสุดพิเศษนะครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์นะครับ นะฮะส่วนมากจะรายการนี้จะเป็นเนื้อหลักเลยพี่ชายนะเพราะจัดสร้างน้อยนะครับส่วนมากจะนิยมเก็บกันเพราะจัดสร้างน้อยพี่ชายนะครับ นี่คือรายการที่เจ็ดกับรายการที่แปดนะครับ องค์นี้นะครับแบ่งปันให้พี่อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับ นะฮะจะจับคู่กับองค์ไหนพี่ทักมาได้เลยนะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์องค์นี้รายการที่เจ็ดจะเลข code number หมายเลขหนึ่งหนึ่งนะครับ สวยนะพี่ชายนะครับนะเป็นเนื้อโลหะนะครับ ต่อมารายการที่แปดนะฮะจะเลข code number สิบสองนะฮะเลขแปดจะเลข code number สิบสองครับรายการนี้เนื้อหะโลหะนะครับลองเราเป็นรายการนำฤกษ์นะพี่นะ เป็นรายการนำฤกษ์ทั้งหมดนะครับนี่ฮะ รายการที่เจ็ดกับแปดนะครับ องค์ละสี่ร้อยนะพี่ชายองค์ละสี่ร้อย ต่อมารายการที่ เก้ากับสิบนะครับรายการที่เก้ากับรายการที่สิบนะฮะจะมาเป็นเนื้อทองแดงนะครับจะมาเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่ฮะ รายการที่เก้ากับรายการที่สิบจะมาเป็นเนื้อทองแดงนะครับรายการที่เก้านะครับเลข code number หมายเลขสี่สิบสองนะครับรายการที่เก้าเลข code number หมายเลขสี่สิบสอง ส่วนรายการที่สิบจะเลข code number หกสิบห้านะครับรายการที่สิบเลข code number หกสิบห้านะครับมีอยู่สององค์นะครับองค์นี้เนื้อทองแดงแบ่งอยู่ที่องค์ละสามร้อยห้าสิบนะพี่นะแบ่งอยู่ที่องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ นี่ฮะรายการที่เก้ากับรายการที่สิบครับ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะงามๆ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการเนื้อมหาชนวนรายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับนะนี่คนเล่นรายการนี้เยอะเหมือนกันพี่เพราะรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารครับนะครับพุทธคุณเต็มเปี่ยมพี่นะครับนะพีมวลสารหลอมมาเป็นเนื้อนี้พี่พีเหมือนมวลสารหลอมมาเป็นเนื้อนี้พี่นะครับไม่เล่นได้ไงพี่นี่ฮะนี่รายการเนื้อมหาชนวน นี่ฮะสวยๆเลย นี่ฮะ เลข code number หมายเลขสามสิบสามครับเลข code number หมายเลขสามสิบสามครับ รายการนี้นะครับรายการที่ สิบเอ็ดนะครับนะฮะองค์นี้นะฮะขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองกับที่สิบสามนะฮะที่สิบสองกับที่สิบสามจะจะเป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการสัมมนาคุณยกลังนะครับเป็นเนื้อดินเผาท่าสะแบงนะครับด้านหลังนะครับจะฝังพลอยนะครับและก็จานด้วยนะลายมือของพระอาจารย์อดิเรกนะจะมีอยู่สององค์นะพี่นะรายการที่สิบสองจะเลขโค้ดหกสิบรายการที่สิบสามจะเลขโค้ดห้าสิบสองนี่ฮะ สวยๆพี่ชายนะครับสวยๆเลย อี พี นี้ก็คัดมาให้แล้วนะครับคัดมาให้แล้วนะครับองค์นี้แบ่งปันองค์ละหกร้อยบาทนะครับถ้ายกคู่ผมให้พันหนึ่งนะครับนี่คือรอยจานนะครับนะจานหมึกเลยนะครับพี่นะ นี่ฮะ เป็นรายการสัมมนาคุณยกลังไม่มีจำหน่ายนะครับไม่มีจำหน่ายทางวัดแน่นอนนะครับไม่มีลุ้นแน่นอนนะครับเป็นรายการจานมือนะครับองค์ละหกร้อยบาทนะฮะยกคู่เอาไปเพียงแค่นะฮะ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมารายการถัดไปครับ รายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่กับสิบห้านะครับ สิบสี่กับสิบห้านะครับผมจะขอเปิดมาเป็นเนื้อดินเผาท่าสะแบงนะครับอกฝังพลอยนะครับแช่น้ำมันพรายนะครับแช่น้ำมันพรายนะครับนี่ฮะมีมาสององค์นี่ครับมีมาสององค์นะครับ นี่ฮะเลข code number สามศูนย์นะครับรายการที่สิบสี่เลข code number สิบห้ารายการที่เอ้ยองค์ที่สิบห้าเลข code number สี่สี่ฮะ นี่ฮะ สิบสี่มีกันสิบสี่สิบห้านะครับมีสององค์นะครับองค์ที่สิบสี่เลข code number สามสิบองค์ที่สิบห้าเลข code number นะสี่สิบสี่ครับนะมีสององค์นะพี่ชายเนื้อดินเผาอกฝังพลอยแช่น้ำมันพรายนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับองค์ละสองร้อยยี่สิบบาทพอนะครับสำหรับ อี พี นี้แต่ถ้าให้พี่ท่านใดยกคู่นะครับผมให้สี่ร้อยยกคู่ผมให้เอางี้ยกคู่ อี พี นี้ผมจัดให้พิเศษผมให้คู่ละสามร้อยห้าสิบ คู่ละสามร้อยห้าสิบพี่ปิ่งมาได้เลยนะครับนะองค์ที่สิบสี่ สิบห้า ต่อมานะครับรายการที่สิบหกนะครับรายการที่สิบหกขอเปิดองค์นี้พี่ชายนะครับนะรายการที่สิบหกเป็นเนื้อผงเหล็กน้ำพีนะครับมหาเวทหลังฝังพระพุทธชินราชนะครับเลข code number ห้าสิบหกนะครับมีเหลือองค์สุดท้ายแล้วนะฮะเหลือองค์สุดท้ายแล้วองค์นี้นะครับเหลือองค์สุดท้ายแล้วหลังฝังพระพุทธชินราชนะครับองค์นี้นะครับแบ่งปันราคาพิเศษอยู่แล้วนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งครับพี่รายการที่สิบหกนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดอีกหนึ่งรายการยอดนิยมเพราะรายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีหลังฝังพระปิดตาฮะ เนื้อผงจินดามณีหลังฝังพระปิดตาฮะเป็นนะฮะเป็นพระปิดตามหาลาภ เลขค้นเบอร์สองเก้าครับเลขค้นเบอร์สองเก้าครับแบ่งปันพี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทองค์นี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทพอครับรายการที่ นะฮะ สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดนะฮะสิบแปดรายการสุดท้ายครับรายการที่สิบแปดเปิดออกมาฮะ รายการนี้เป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้าหลังฝังกุมารทองนั่งพระโพ เนี่ยหลังฝังกุมารทองฮะ รายการนี้จะเลขค้นเบอร์หมายเลขหกสิบสองนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขหกสิบสองครับสวยๆเลยนะครับรายการนี้เอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่รายการที่สิบแปดครับนะนี่ฮะ วันนี้ก็มีแบ่งปันสิบแปดรายการพี่นะแต่รายการนะฮะทีเด็ดเลยนะเป็น อี พี คัดพิเศษมาให้พี่ได้จับจองกันนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูพี่ๆนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถทักมาได้เลยนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับวันนี้ก็มาลุยกันนะครับนะขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามอีกครั้งนะครับขอบพระคุณมากๆครับ